สวัสดีคุณผู้ชมและแฟนๆ Superbike ทุกท่านนะครับ พบกับโจ้กันอีกเช่นเคย และที่เห็นข้างหน้าของผมนี่ก็คือเจ้า Honda CT หนึ่งสองห้า นะครับ trailbike สายลุยทางฝุ่นคันนี้ เดี๋ยวผมจะมารีวิวรุ่นนี้กับการทดสอบขับขี่ในเมืองนะครับ กับ เจ็ด จุดเด่นที่ว่าทำไมเนี่ยต้องซื้อคันนี้นะครับ มาขับขี่ในเมืองว่าจะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวไปชมกันครับ เรามาเริ่มจุดเด่นที่ข้อหนึ่งกับเรื่องของการดีไซน์นะครับ ด้วยตัวรถเนี่ยที่ถูกออกแบบมาให้มีความเป็นโมเดิร์นคลาสสิกนะครับ ดูหล่อเท่ มีสไตล์ แถมยัง mix กับสายแฟชั่นได้อีกด้วยอย่างแน่นอนนะครับ ด้วยทรงรูปรถเนี่ยที่เริ่มจากไฟหน้าทรงกลม ไฟเลี้ยวทรงเหลี่ยมนะครับ ตัวแฮนด์ยกสูงที่ทำให้สามารถ handling เนี่ยได้ง่ายมากยิ่งขึ้น เรือนไมล์ทรงกลมนะครับจะเป็นตัว แอล ซี ดี นะครับ ตัวเฟรมแบบ backbone นอกจากนี้นะครับตัวรถยังติดเบาะชิ้นเดียวสีดำขนาดใหญ่ รวมไปถึงจุดเด่นเอกลักษณ์ฉบับ ซี ที หนึ่งสองห้า นะครับกับท่ออลูมิเนียมยกสูงนะครับและ rack ท้ายขนาดใหญ่ที่สามารถบรรทุกของเนี่ยได้แบบเต็มพิกัดได้อีกด้วย อีกทั้งนะครับปี๊บใส่ของขนาดใหญ่ที่ติดมาให้จากทางโรงงานเนี่ยสามารถบรรจุของได้แบบเต็มที่เลย หรือว่าจะออกทริปนะครับก็สามารถทำได้และแน่นอนนะครับเจ้า ซี ที หนึ่งสองห้า นะครับยังมีอุปกรณ์เสริมอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น เอช ทู ซี หรืองาน custom จากสำนักแต่งต่างๆนะครับก็ทำออกแบบว่าได้ทุกแนวเลยทีเดียวต่อมาในจุดเด่นข้อที่สองนะครับยังคงเป็นเรื่องของการดีไซน์นะครับกับความแข็งแรงทนทานตามสไตล์รถโมเดลสายลุยนะครับสามารถใช้งานได้ไปทุกที่เลยด้วยวัสดุแชสซี fairing หรือตัวถังที่แข็งแรงนะครับออกมาแบบว่าพร้อมลุยเลย ซึ่งถ้ามองจากภายนอกเนี่ยจะเหมือนรถที่ใช้ตัวเฟรมเป็นโครงเหล็กทั้งคันเลยนะแถมติด crash bar กันล้มมาให้ขับขี่ได้สนุกเพิ่มขึ้นอีกด้วยครับต่อกันที่จุดเด่นข้อที่สามนะครับกับความคล่องตัวนะครับเพราะทำไมนะครับเพราะด้วยมิติตัวรถเนี่ยที่ค่อนข้างจะกระทัดรัดนะครับและไม่ได้ใหญ่จนเกินไป ผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยที่มีส่วนสูงไม่มากนักนะครับก็สามารถใช้งานได้ง่ายอีกด้วยโดยเฉพาะผู้หญิงตัวเล็กๆนะครับที่อยากจะลองขับขี่เจ้า ซี ที หนึ่งสองห้า คันนี้นะครับบอกเลยว่าหายห่วง นอกจากนี้ระยะแฮนด์ของตัวรถเนี่ยที่ไม่กว้างจนเกินไปแถมน้ำหนักเบาเพียง หนึ่งร้อยสิบแปด กิโลกรัมเท่านั้น ซึ่งสามารถขับขี่ control handling ในซอยแคบๆหรือว่าในช่วงรถติดเนี่ยสามารถทำได้ง่ายอีกด้วยครับมาต่อจุดเด่นข้อที่สี่ในส่วนของเครื่องยนต์กันบ้างนะครับกับความประหยัดน้ำมันด้วยเครื่องยนต์ของเจ้า ซี ที หนึ่ หนึ่งสองห้า คันนี้นะครับจะเป็นเครื่องยนต์ สี่ จังหวะ และใช้หัวฉีด พี จี เอ็ม เอฟ ไอ ที่เป็นเอกสิทธิ์เฉพาะของทาง Honda นะครับยังรวมไปถึง Piston Oil Jet นะครับที่เข้ามาช่วยระบายความร้อนให้เครื่องยนต์ทนทานต่อการใช้งานมากยิ่งขึ้นตอบสนองอัตราเร่งในเมืองได้ดีนะครับรวมถึงยังสามารถเติมน้ำมันเชื้อเพลิง อี ยี่สิบ ได้อีกด้วยนะครับซึ่งช่วยประหยัดน้ำมันได้มากนะครับมาพร้อมกับถังน้ำมันขนาดใหญ่นะครับขนาด ห้าจุดสี่ ลิตรนะครับเคลมการใช้งานได้ถึง สามร้อยหกสิบ กิโลเมตรนะครับดังนั้นเจ้า ซี ที หนึ่งสองห้า รุ่นนี้จึงเหมาะสำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวันนะครับ มาต่อจุดเด่นข้อที่ห้านะครับกับการขับขี่ที่ง่ายนะครับโดยโมเดลคันนี้เนี่ยจะไม่ใช้คลัตช์นั่นเองซึ่งบอกได้เลยว่าขับง่ายนะครับเพียงเสียบกุญแจสตาร์ทรถตบเกียร์แล้วก็บิดได้เลยนะครับโดยรุ่นนี้จะใช้ระบบเกียร์วนแบบสี่ speed นะครับตบขึ้นตบลงงัดขึ้นได้ง่ายๆสบายนะครับเหมือนกับโมเดล Honda Wave นั่นเองแต่เชื่อว่ามือใหม่ที่เพิ่งหัดขับมอเตอร์ไซค์ครับหรือว่าเริ่มที่จะขับขี่มือใหม่อะไรพวกนี้นะครับสามารถเรียนรู้จากเจ้า ซี ที หนึ่งสองห้า ได้ด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ตอบโจทย์ได้อย่างแน่นอนครับมาต่อกันที่จุดเด่นข้อที่หกนะครับกับระบบช่วงล่างนะครับกับเจ้า ซี ที หนึ่งสองห้า รุ่นนี้บอกเลยว่าขี่ลุยได้ในทุกสถานการณ์อย่างแน่นอนนะครับไม่ว่าจะเป็นขี่ลุยน้ำท่วมฝ่าฝนทางภูเขาพวกหลุมหรือบ่อต่างๆเนี่ย ลุยได้ง่ายเลยบวกกับตัวโช้คนะครับด้านหน้าเป็นแบบ telescopic ด้านหลังจะเป็นแบบสปริงคู่นะครับที่มีระยะยุบเยอะเลยทีเดียวนะครับแถมใช้ยางแบบ Dual Purpose นะครับเป็นยางที่สามารถกึ่งทางลุยและเข้าป่าทางคอนกรีตก็ดีนะครับตอบสนองการขับขี่ได้อย่างมั่นใจแน่นอนครับ และจุดเด่นข้อสุดท้ายนะครับกับเรื่องของความคุ้มค่านะครับโดยเจ้า ซี ที หนึ่งสองห้า คันนี้เปิดราคาแนะนำเพียง แปดหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับไม่รวมปี๊บสำหรับใครที่สนใจปี๊บหรือกล่องด้านหลังรถนะครับก็เพิ่มตังเพียงนิดหน่อยนะครับ สามพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นติดมากับตัวรถให้เลยนะครับเหมาะสำหรับคนที่ชื่นชอบความอเนกประสงค์นะครับเอาไว้ใช้งานไม่ว่าจะใส่กล่องหรือสัมภาระต่างๆนะครับขี่ไปทำงานส่งของหรือขับขี่ไปพักผ่อนในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ได้อีกด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมตั้งแคมป์นะครับนอนเต็นท์ชิลๆในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์นะครับหรือว่าจะเอาไปขี่ในป่าก็สามารถทำได้อย่างแน่นอนนะครับเพิ่มอรรถรสของการใช้งานเจ้า ซี ที หนึ่งสองห้า เนี่ยได้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นด้วย ก็ขอสรุปเลยนะครับกับ เจ็ด จุดเด่นของเจ้า ซี ที หนึ่งสองห้า รุ่นนี้นะครับทั้งการดีไซน์ที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับเครื่องยนต์พิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี นะครับ พร้อมระบบหัวฉีด พี จี เอ็ม เอฟ ไอ รวมไปถึง Piston Oil Jet มาให้ด้วยนะครับช่วงล่างที่มีระยะยุบเพิ่มขึ้นนะครับ ล้อซี่ลวดยาง Dual Purpose นะครับท่อปลายยกสูงนะครับ โดยราคาแนะนำอยู่ที่ แปดหมื่ มื่นสี่พันเก้าร้อย บาท ซึ่งผมมองว่าคุ้มค่าต่อการใช้งานแน่นอนนะครับ มือใหม่ก็สามารถขับขี่ได้ง่ายอีกด้วยนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ สามารถไปสัมผัสตัวจริงได้ที่ศูนย์บริการ Honda Cubhouse แล้วก็ Honda Wing ทุกสาขาใกล้บ้านของท่านนะครับ สุดท้ายนี้นะครับก็อยากฝากเจ้า ซี ที หนึ่งสองห้า นะครับ เอาไว้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกไว้สำหรับใช้งานในเมืองนะครับ ก็ใช้ได้ทุกเพศทุกวัยเลยทีเดียว มือใหม่ก็หัดขับขี่ได้อย่างแน่นอนนะครับ แล้วครั้งต่อไปเนี่ยผมจะรีวิวรุ่นไหนจากทาง Honda ก็อย่าลืมฝากติดตามกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับพวกเรา superbikethailand ด้วยนะครับ และครั้งนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ